สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงมาเสนอ เป็นเพลงชื่อ จะดาวดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้น มาใหม่ในแนวเพลงร็อก แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลยค่ะ
เวลาเรามองอาหารในจานเนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็นแค่เนื้อไก่ทอดหรือเฟรนช์ฟรายชิ้นสวยๆ แต่เคยสังเกตไหมครับว่ามันมีส่วนประกอบอื่นๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็นซ่อนอยู่ แต่มันกลับเป็นธุรกิจที่ใหญ่มาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply หรือ RBF ที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับสิ่งเหล่านี้แหละครับ ใช่เลยครับ ไอ้พวกแป้งชุบทอดกรอบๆ กลิ่นหอมๆ หรือรสชาติอร่อยๆ ที่อยู่ในขนมเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมอาหารเลย แล้วก็เป็นธุรกิจหลักของ RBF ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ RBF ก็คือผู้เล่นคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยของอาหารที่เรากินกันนี่แหละครับ เขาผลิตวัตถุดิบพวกนี้ส่งให้กับโรงงานอาหารใหญ่ ๆ แล้วก็ร้านฟาสต์ฟู้ดดัง ๆ ทั่วโลกเลย โอ้โห แล้วพอร์ตสินค้าของเขาเนี่ยคือหลากหลายมากจริง ๆ ครับ มีตั้งแต่แป้งชุบทอดที่เราคุ้นเคยกันดี ไปจนถึงกลิ่นรสต่างๆ สินค้าอบแห้ง หรือแม้แต่ส่วนผสมในอาหารของน้องหมาน้องแมวที่บ้าน เรียกได้ว่าเขาทำธุรกิจที่ครอบคลุมแทบทุกส่วนของวงการอาหารเลยก็ว่าได้ ประโยคนี้ผมว่ามันอธิบายภาพธุรกิจหลักของ RBF ได้แบบชัดและทรงพลังมาก ลองนึกภาพไก่ทอดในจานดูนะครับ อะไรที่ไม่ใช่เนื้อไก่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือผลิตภัณฑ์ของ RBF นั่นแหละครับ เห็นภาพเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเรื่องราวมันกำลังจะน่าสนใจขึ้นตรงนี้แหละครับ เพราะเมื่อผลประกอบการล่าสุดของ RBF ออกมาเนี่ย มันกลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเลขมันกำลังบอกอะไรเรา และนี่คือตัวเลขสำคัญเลยครับ การเติบโตของรายได้รวมเมื่อเทียบกับปีก่อน แทบจะเป็นศูนย์ หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือติดลบนิด ๆ ด้วยซ้ำที่ลบ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณที่น่ากังวลไม่น้อยเลย แล้วปัญหามันไม่ได้มีแค่ยอดขายที่ไม่โตนะครับ แต่ยังมาเจอศึกสองด้านจากเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนอีก คือพอเงินบาทเราแข็งค่าขึ้น รายได้จากต่างประเทศที่หามาได้ พอแลกกลับมาเป็นเงินบาท มันก็เลยได้น้อยลงไปอีกนั่นเองครับ แต่ถ้าเรามองแค่ภาพรวมผิวเผินแบบนี้นะครับ เราจะพลาดเรื่องสำคัญไปเลย เพราะว่าเบื้องหลังตัวเลขที่มันดูนิ่ง ๆ แบบนี้ มันมีเรื่องราวของสองตลาดที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วซ่อนอยู่ คำถามสำคัญก็คือ แล้วจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมภาพรวมมันถึงออกมาเรียบ ๆ แบบนี้ได้ จริง ๆ แล้วมันมีทั้งส่วนที่ดีมากๆ แล้วก็ส่วนที่น่าเป็นห่วงมาก ๆ ปนกันอยู่ครับ และนี่คือคำตอบครับ มันคือเรื่องราวที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ด้านหนึ่งคือตลาดในประเทศที่กำลังเจอกับปัญหาและอุปสรรค ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง คือตลาดต่างประเทศที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย นี่คือภาพของตลาดในบ้านเราครับ ยอดขายหดตัวลงไปถึง ห้าจุด จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เป็นตัวเลขที่สะท้อนปัญหาได้ชัดเจนมาก แต่ในทางกลับกัน ลองดูตลาดต่างประเทศสิครับ โอ้โห คนละเรื่องเลย เติบโตแข็งแกร่งมากถึง สิบเก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้แหละครับที่เป็นพระเอกตัวจริง คอยพยุงภาพรวมของทั้งบริษัทเอาไว้เลย แล้วสาเหตุที่ตลาดในประเทศเราแผ่วลงเนี่ย ก็หลักๆ เลยมาจากสภาพเศรษฐกิจในบ้านเรานี่แหละครับ ที่กำลังซื้อของคนมันอ่อนแอลง บวกกับยอดส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเราอย่างเมียนมากับกัมพูชาก็ลดลงด้วย มันเลยส่งผลกระทบไปทั้งแผงเลย ทีนี้พอตลาดในบ้านมันมีปัญหาทางออกของ RBF ก็เลยชัดเจนมากครับ นั่นก็คือการหันไปทุ่มสุดตัวเพื่อการเติบโตในต่างประเทศแทน ใช่แล้วครับ กลยุทธ์หลักของบริษัทในตอนนี้ก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ กับการเติบโตในต่างแดนนี่แหละ เพื่อที่จะมาชดเชยตลาดในประเทศที่กำลังชะลอตัวลง และนี่คือ สาม สมรภูมิหลักที่ RBF กำลังทุ่มเททรัพยากรลงไปมากที่สุดในตอนนี้ครับ ทั้งอินเดีย อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนาม ซึ่งแต่ละที่เนี่ยล้วนเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพการเติบโตสูงมากๆ ขนาดการลงทุนในไทยอย่างการสร้างโรงงานใหม่ที่อยุธยาเนี่ยนะครับ เป้าหมายหลักก็ยังเป็นการส่งออกเลย คือเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อยกระดับมาตรฐานให้เป็นสากล เพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นเพื่อที่จะไปเจาะตลาดลูกค้ารายใหญ่ ๆ ระดับโลกให้ได้ โดยเฉพาะที่อินเดียครับ อันนี้ถือเป็นการลงทุนครั้งสำคัญมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะเจอกับความล่าช้าเรื่องกฎระเบียบบ้าง แต่ถ้าโรงงานนี้เดินเครื่องได้เต็มที่เมื่อไหร่ มันก็จะสามารถปลดล็อกตลาดที่มีประชากรมหาศาลได้ในทันที เอาล่ะครับ พอเราเห็นภาพทั้งหมดแล้ว อนาคตของ RBF จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ตารางนี้สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยบริษัทก็เจอกับความท้าทายหนักๆ ทั้งจากตลาดในประเทศที่อ่อนแอ แล้วก็เรื่องค่าเงิน แต่อีกด้านหนึ่งก็เต็มไปด้วยโอกาสมหาศาลจากการขยายตัวในต่างประเทศ แล้วก็มีโรงงานใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเป็นอาวุธเสริมทัพอีก สถานการณ์ในตอนนี้มันเลยเปรียบเสมือนการแข่งขันกับเวลาเลยครับ ว่าเครื่องยนต์การเติบโตจากต่างประเทศ จะทำงานได้เร็วพอที่จะเข้ามาช่วยพยุงภาพรวมทั้งหมดได้ทันเวลาหรือเปล่า และนี่คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ในขณะที่ตลาดในบ้านกำลังหดตัว การเดิมพันครั้งใหญ่ในตลาดโลกของ RBF เนี่ยจะให้ผลตอบแทนกลับมาได้ทันเวลาหรือไม่ เรื่องนี้คงมีแต่เวลาเท่านั้นครับที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ ขอบคุณที่ติดตามครับ
ต้องขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราอยากจะขอแนะนำเพลงที่มีชื่อว่า จะดาวดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้น ในเวอร์ชั่นเพลงร็อก ที่จะมีดนตรีมากระตุ้นให้พลังใจเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก เป็นแรงใจให้คุณผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ ไปให้ถึงความฝันให้ได้เลยนะ และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
ใครจะว่าเรานั้นธรรมดาแค่ไหน ใครจะว่าเรานั้นดูไม่เหมือนใคร โลกกันมองว่าเราไม่มีค่าอะไร แต่เราจะไปบนทางของเราให้ได้ ไม่ต้องดังให้ใครได้ยินเสียง ขอแค่เรายังศรัทธาในเส้นทาง จะดาวดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้น เจอทุกฝันก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน อย่ากลัวจะล้ม อย่ากลัวทางข้างหน้าตราบใดที่ยังเดินไว้ให้เราโอบอุ้มหัวใจ แล้วไปด้วยกันต่อ โลกจะหมุนช้าหมุนไวก็ไม่สำคัญ แค่หัวใจยังเห็นเส้นทางจะไป คนที่ยิ้มในวันที่เงียบเหงาคือผู้ชนะในใจของตน แม้โลกนี้ไม่จำเชื่อใคร แต่จะจดจำแรงสั่นในหัวใจคน ไม่ต้องดังให้ใครได้ยินเสียง ขอแค่เรายังศรัทธาในเส้นทาง จะดาวดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้น เจอทุกฝันก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน อย่ากลัวจะล้ม อย่ากลัวทางข้างหน้าตราบใดที่ยังเดินไว้ให้เราโอบอุ้มหัวใจ แล้วไปด้วยกันต่อ ไฟที่อยู่ข้างในไม่ต้องมีใครจุดให้ เสียงจากข้างในจะพาเราขึ้นไป จากดินถึงดาวมันไม่ไกลเกินไป ถ้าไฟยังไม่ยอมดับไป จะดาวดวงไหนก็เกิดจากดินทั้งนั้น เจอทุกฝันก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน อย่ากลัวจะล้ม อย่ากลัวทางข้างหน้าตราบใดที่ยังเดินไหวให้เราโอบอุ้มหัวใจ แล้วไปด้วยกันต่อ จะดาวดวงไหนก็เกิดจากดิน เหมือนกัน